สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาชวนถักผ้าโพกผมหรือว่าโบมัดผมกันนะคะ ถักง่ายใช้เวลาไม่นานเหมือนเดิมค่ะ ในคลิปนี้มี่จะใช้ไหมพรมสีพายนะคะ เป็นไหมเบบี้ซิล คู่กับเข็ม crochet หัวทองเบอร์สี่ทับศูนย์นะคะ เพื่อนๆสามารถปรับใช้กับไหมพรมหรือว่าด้ายถักที่มีได้เลยนะคะ ชิ้นงานสีเหลืองตัวนี้มีถักจากด้ายถักเส้นยี่สิบ ถักเส้นคู่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ความกว้างของตัวโบหรือชิ้นงานตรงนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด นิ้วนะคะ ประมาณ หนึ่งจุดแปด นิ้วเนาะ ถ้ากว้างไปหรือแคบไปเพื่อนๆสามารถปรับลดจำนวนห่วง หรือจำนวนแถวที่เราขึ้นตอนต้นแถวได้เลยนะคะ มีถักปลายชิ้นงานมาที่ เก้า แถวนะคะ ในหนึ่งแถวที่เพิ่มขึ้นจำนวนหลักจะเพิ่มขึ้นหนึ่งหลักนะคะ แถวที่หนึ่งมีหนึ่งหลัก แถวที่สองมีสองหลัก ถักมาจนถึงที่เก้า แถวที่เก้ามีเก้าหลักนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้กว้างกว่านี้ ก็เพิ่มจำนวนแถวเป็นแถวที่สิบหรือแถวที่สิบเอ็ดได้นะคะ หรืออยากให้ชิ้นงานตรงนี้แคบลงนะคะ อยากให้มีสัก ห้าหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ถักตัวปลายโบขึ้นมาแค่ห้าแถวนะคะ ชิ้นงานที่เราถักวันนี้นะคะ ตรงปลายสองข้างที่เป็นสามเหลี่ยมนะคะ เราจะถักลายทีหรือว่าพอครึ่งคอ แล้วก็ตรงกึ่งกลางตรงนี้นะคะ เราถักลาย F หรือว่าพอหนึ่งคอนะคะ ความยาวของโบที่เราจะถักนะคะ เราจะวัดรอบหัวของเราก่อน ของมีรอบหัวที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ แล้วเราจะบวกด้วย สิบสอง นิ้ว สิบสอง นิ้วคือปลายโบนะคะ ยี่สิบเอ็ด บวก สิบสอง ก็คือ สามสิบสาม นิ้วนะคะ วันนี้มี่จะถักไปที่ สามสิบสาม นิ้ว เพื่อนๆสามารถดูรูปประกอบที่มี่ขึ้นให้ตอนนี้ได้เลยนะคะ ถ้าอยากได้ยาวกว่านี้ก็สามารถเพิ่มความยาวได้นะคะ ตัวปลายชิ้นงานยาวที่ สองจุดห้า นิ้วนะคะ สองจุดห้า กับ สองจุดห้า ก็คือ ห้า นิ้วนะคะ ส่วนตรงกลางตรงนี้ก็คือเราจะถักลาย F ยี่สิบแปด นิ้ว ก็ได้เท่ากับ สามสิบสาม นิ้ว เพื่อนๆสามารถปรับลดหรือปรับเพิ่มจำนวนโซ่แล้วก็จำนวนแถวได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในคลิปนี้นะคะ เราจะใช้ไหมพรมสีพายนะคะ วันนี้เป็นไหมพรมเบบี้ซิลนะคะ เข็ม crochet หัวทองเบอร์สี่ทับศูนย์ แล้วก็กรรไกรเข็มสำหรับเก็บปลายชิ้นงานค่ะ อุปกรณ์มีเท่านี้นะคะ ไปดูวิธีทำเลยค่ะ เราจะถักในส่วนของปลายชิ้นงานก่อนนะคะ เราจะคล้องห่วงเพื่อขึ้นโซ่ เสร็จแล้วถักโซ่สามค่ะ ถักทีนะคะ หรือว่าพอครึ่งคอลงหลักโซ่หลักที่หนึ่งเลยนะคะ แทงลงไปเกี่ยวขึ้นมามีสามห่วงปลดทั้งสามนะคะ จบแถวที่หนึ่งเราจะได้แบบนี้เนาะ เราจะนับตรงนี้เป็นหนึ่งหลักนะคะ หลักโซ่สองตรงนี้เราไม่นับเป็นหลักเนาะ แถวที่หนึ่งเรามีหนึ่งหลักนะคะ แถวที่สองโซ่สองเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็พลิกกลับแบบนี้นะคะ แถวที่สองเราจะถักสองทีหรือว่าถัก V นะคะ ลงหลักแรกของเราเลยนะคะ แทงลงไปแล้วก็เกี่ยวขึ้นมามีสามห่วงปลดทั้งสาม เสร็จแล้วถักทีอีกหนึ่งครั้ง จบแถวที่สองนะคะ เราก็จะมีทีสองหลักเนาะ เพราะว่าโซ่สองตรงนี้เราไม่นับเป็นหนึ่งหลักนะคะ แถวที่สามโซ่สองเป็นหลักแรก แล้วก็พลิกกลับ แถวที่สามหรือว่าแถวเลขคี่นะคะ เราจะถัก V ก่อนในหลักแรกนะคะ แล้วก็หลักที่เหลือเราจะถัก T นะคะ ถัก V ลงหลักเดิมเลยนะคะ กับหลักโซ่ เสร็จแล้วหลักต่อไปเราถัก T ค่ะ ขึ้นแถวที่สี่โซ่สองเหมือนเดิม แล้วก็พลิกกลับ แถวที่สี่หรือแถวเลขคู่นะคะ เราจะถัก T ไปก่อนจนถึงหลักสุดท้ายเราถึงจะถัก V นะคะ ถัก T ไปสองหลักนะคะ เสร็จแล้วเราถัก V ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จำนวนหลักที่เพิ่มขึ้นก็คือเพิ่มขึ้นตามจำนวนแถวเลยนะคะ แถวที่หนึ่งมีหนึ่งหลัก แถวที่สองมีสองหลัก แถวที่สามมีสามหลัก แถวที่สี่มีสี่หลักนะคะ เราจะถักแบบนี้ที่เก้าแถวนะคะ ขึ้นแถวที่ห้าโซ่สองเหมือนเดิม แล้วก็พลิกกลับ แถวที่ห้าหรือแถวเลขคี่ถัก V ก่อนนะคะ เสร็จแล้วถัก T ค่ะ จบแถวที่ห้าเราก็จะมีห้าหลักนะคะ ต่อไปขึ้นแถวที่หกโซ่สองเหมือนเดิม พลิกกลับ แถวที่หกคือแถวเลขคู่ ถัก T ก่อน แล้วก็ค่อยถัก V ตอนหลักสุดท้ายนะคะ ถัก T ไปสี่หลัก หลักสุดท้ายถัก V แบบนี้นะคะ ชิ้นงานที่เราถัก V จะอยู่ฝั่งนี้ตลอดเลยนะคะ ส่วนฝั่งด้านนี้เราจะไม่เพิ่มนะคะ เราได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อไปแถวที่เจ็ด โซ่สองเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็พลิกกลับ แถวที่เจ็ดหรือแถวคี่ถัก V ก่อนนะคะ เสร็จแล้วถัก T ไปอีกห้าหลัก ขึ้นแถวที่แปด โซ่สองเหมือนเดิม พลิกกลับ ถักทีไปก่อนหกหลักนะคะ หลักสุดท้ายถัก V ค่ะ จบแถวที่แปดนะคะ ขึ้นแถวที่เก้า แถวสุดท้ายของปลายชิ้นงานนะคะ แถวที่เก้าหรือแถวเลขคี่ ถัก V ก่อนนะคะ ถัก V สองหลัก ถัก T ไปเจ็ดหลัก จบแถวที่เก้านะคะ ชิ้นงานเราก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราวัดดูก่อนเนาะ เราจะวัดเป็นนิ้วนะคะ ความกว้างของชิ้นงาน อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด นิ้วนะคะ ก็คือที่คาดผมเราเนาะ จะกว้างประมาณ หนึ่งจุดแปด นะคะ แล้วก็ความยาวตรงนี้ อยู่ที่ประมาณ สอง นิ้วครึ่งนะคะ เราจะถักปลายชิ้นงานแบบนี้สองฝั่งนะคะ ก็คือตอนที่เราเริ่มต้นกับตอนที่เราจะจบชิ้นงานนะคะ สองนิ้วครึ่งบวกสองนิ้วครึ่ง ตัวปลายชิ้นงานของเราก็จะยาวที่ห้านิ้วนะคะ ถ้า เราจะถักที่ สามสิบสาม นิ้วเท่ากันก็คือ สามสิบสาม ลบด้วยห้า ก็คือ ยี่สิบแปด นิ้วนะคะ ยี่สิบแปด นิ้วก็คือช่วงกึ่งกลางที่เราจะถักไปตั้งแต่แถวที่สิบนะคะ แถวที่สิบเราจะขึ้นต้นโซ่ สามโซ่นะคะ แล้วก็พลิกกลับ โซ่สามตรงนี้เราจะนับเป็นหนึ่งหลักนะคะ เสร็จแล้วเราจะถัก F นะคะ หรือพอหนึ่งคอลงหลักถัดไป หลักถัดไปคือหลักนี้นะคะ หลักที่หนึ่งตรงนี้เป็นหลักโซ่ เราจะถักลงหลักที่สองตรงนี้เลยนะคะ ถัก F ค่ะ ถัก F ไปอีกแปดหลักนะคะ รวมกับหลักโซ่สามก็เป็นเก้าหลักค่ะ เราจบแถวที่สิบแล้วนะคะ แถวที่สิบเราจะถัก F แบบนี้นะคะ ขึ้นแถวที่สิบเอ็ด โซ่สามเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับนะคะ เราก็จะถัก F ไปทุกหลักเหมือนเดิมนะคะ ถัก F ไปอีกแปดหลัก รวมกับหลักโซ่สามก็จะเป็นเก้าหลักนะคะ หลักสุดท้ายของแถวก็คือหลักที่เราขึ้นโซ่สามไว้ในแถวด้านล่างนะคะ จบแถวที่สิบเอ็ดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขึ้นแถวที่สิบสองถักเหมือนเดิม โซ่สามก่อน แล้วก็พลิกกลับนะคะ ถัก F ไปอีกแปดหลัก พอจบแถวก็มีเก้าหลักเหมือนเดิม ถ้าเพื่อนๆอยากให้ชิ้นงานกว้างกว่านี้นะคะ สามารถเพิ่มแถว ด้านล่างที่เราถักทีขึ้นมาได้นะคะ หรือถ้าอยาก ลดขนาดให้ชิ้นเล็กกว่านี้ก็ ให้เราถักถึงแค่แถวที่ห้าที่หกหรือที่เจ็ดก็ได้นะคะ ให้ได้ความกว้างที่เราต้องการ แล้วเราก็พอเสร็จแล้วเราก็ถัก แถว F ขึ้นมาจนได้ความยาวรอบหัวเราเลยนะคะ จบแถวที่สิบสองแล้วนะคะ ชิ้นงานก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ถักขึ้นไปจนได้ความยาวที่เราต้องการนะคะ ของมี่มี่จะถักทั้งหมดที่ สามสิบสาม นิ้วนะคะ เป็นตรงนี้แล้ว สองจุดห้า นิ้วเนาะ มี่จะถักขึ้นไปอีกที่ ยี่สิบแปด นิ้วนะคะ เฉพาะโซ่สามแล้วก็ถัก F เนาะ วัดจากแถวที่สิบขึ้นไปนะคะ มี่จะถักอีก ยี่สิบแปด นิ้วแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนลดห่วงเพื่อทำปลายสามเหลี่ยมของอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะ ตอนนี้เราถักมาได้ความยาวที่เราต้องการแล้วนะคะ ความยาวทั้งหมดที่มีถักมาตอนนี้ก็คือ ยี่สิบแปด บวกกับ สองจุดห้า ก็คือ สามสิบจุดห้า นิ้วแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะถัก ปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็คือปลายสามเหลี่ยมนะคะ ฝั่งทางนี้เนาะ
มีถักมาทั้งหมดที่ แปดสิบหก แถวแล้วนะคะตอนนี้
เสร็จแล้วเราจะถักลดห่วงแล้วนะคะ จำนวนแถวที่เราจะถักลดห่วงนะคะ เราจะถักลดให้อยู่ฝั่งเดียวกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลดฝั่งนี้ ขึ้นไปแบบนี้นะคะ เราจะถักฝั่งด้านขวานะคะ ลดขึ้นไปแบบนี้ให้เหมือนกับฝั่งที่เราเริ่มต้นเลยเนาะ โซ่สองนะคะ เป็นหลักแรก โซ่สองเราจะไม่นับเป็นหนึ่งหลักนะคะ เสร็จแล้วเราจะถักทีแบบรวบห่วงจำนวนสองหลักนะคะ แทงลงไปหลักที่หนึ่งแล้วก็เกี่ยวขึ้นมานะคะ หลักที่หนึ่งคือหลักเดิม หลักเดียวกับหลักโซ่นะคะ ต่อไปถักทีลงหลักที่สองนะคะ ตอนนี้เราจะมีห่วง อยู่ในเข็มของเราที่ห้าห่วงแบบนี้นะคะ เกี่ยวผ่านทั้งหมดเลย แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราถักทีไปทุกหลักจนจบแถวค่ะ แบบนี้นะคะ พอถักจบแถวแล้วเราจะเหลือหลักจากเก้าหลักก็คือเหลือแปดหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปขึ้นแถวที่แปดสิบแปด โซ่สอง แล้วก็พลิกกลับนะคะ แถวเลขคู่เราจะถักทีไปก่อนนะคะ เมื่อกี้เราเหลืออยู่แปดหลักเนาะ เราจะถักทีไปหกหลักนะคะ หลักที่สอง สาม สี่ ห้า หก เสร็จแล้วหลักที่เจ็ดแล้วก็หลักที่แปดเราจะถักรวบนะคะ แบบนี้นะคะ ถักรวบมาเลย โซ่สองเพื่อขึ้นแถวที่แปดสิบเก้านะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับค่ะ เราจะถักรวบเหมือนเดิมเลยนะคะ รวบหลักที่หนึ่ง กับหลักที่สอง แบบนี้นะคะ ถักทีต่อไปจนจบแถวนะคะ ก็คือหนึ่งหลัก สอง สาม สี่ ห้า ห้าหลักนะคะ ขึ้นแถวต่อไปโซ่สองนะคะ แถวที่เก้าสิบนะคะ แถวเลขคู่นะคะ เราจะถักทีไปก่อนเนาะ เราจบแถวที่แปดสิบเก้า เราเหลือจำนวนหลักที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะคะ เราจะถักทีไปสี่หลัก แล้วก็รวบหลักที่ห้ากับหลักที่หกเข้าด้วยกันค่ะ ขึ้นแถวที่เก้าสิบเอ็ด โซ่สอง พลิกกลับ เสร็จแล้วเราถักรวบนะคะ ถักทีไปสามหลักค่ะ ต่อไปขึ้นแถวที่เก้าสิบสอง โซ่สองนะคะ พลิกกลับ ถักทีไปสองหลัก แล้วก็ถักรวบ ขึ้นแถวต่อไปโซ่สอง พลิกกลับ ถักรวบก่อนนะคะ แล้วก็ถักทีหลักสุดท้าย แถวสุดท้ายแถวที่ เก้าสิบสี่ นะคะ โซ่สอง พลิกกลับแล้วก็ถักทีไปหนึ่งหลักนะคะ เสร็จแล้วโซ่หนึ่งนะคะ เราจะไม่ตัดไหมนะคะ แต่เราจะถักขอบนะคะ ชิ้นงานที่เราถักจบนะคะ เราดูชิ้นงานที่ถักจบก่อนเนาะ ชิ้นงานที่เราถักจบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มุมที่เราลดก็จะอยู่ฝั่งเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเราจะถักขอบชิ้นงานกันนะคะ เราจะถัก X นะคะ รอบชิ้นงานเลยค่ะ ตรงหลักโซ่สองหรือว่า T ที่เราถักมานะคะ เราจะถัก หนึ่ง เอ็กซ์ ลงไปทุกช่องเลยนะคะ พอมาถึงโซ่สามตรงนี้ที่เราถัก F นะคะ เราจะถัก สอง เอ็กซ์ นะคะ เมื่อกี้เราขึ้นโซ่หนึ่งไว้แล้วเนาะ ตรงหลักมุมปลายตรงนี้นะคะ เราจะถัก สาม เอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม นะคะ ส่วนหลัก T หรือว่าโซ่สองนะคะ เราจะถัก หนึ่ง เอ็กซ์ ค่ะ ถัก X ไปทุกแถวเลยนะคะ แบบนี้นะคะ พอถักมาถึงหลักโซ่สามหรือถัก F นะคะ เราจะถัก สอง เอ็กซ์ นะคะ ลงไปในช่องเลย แบบนี้นะคะ โซ่สามหรือหลัก F นะคะ ถัก สอง เอ็กซ์ ลงไปทุกแถวเลยนะคะ ถัก X ไปจนวนรอบเลยนะคะ พอมาถึงโซ่สองหรือหลักที่เราถัก T นะคะ ก็ถัก หนึ่ง เอ็กซ์ ลงไปทุกแถวเลยนะคะ พอถึงตรงมุมตรงนี้นะคะ หลักตรงมุมตรงนี้เราก็ถัก สาม เอ็กซ์ นะคะ วนต่อมาฝั่งตรงข้ามให้เรียบร้อยเลยนะคะ จนมาจบจุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ ตอนนี้เราถักชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเพื่อนๆถักมาจนรอบจนถึงหลัก x ที่เราขึ้นต้นไว้นะคะ ก็ถักลอหอหรือถัก C กับหลัก x หลักแรกเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยเลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ